สวัสดีครับ วิธีประกอบรถเข็นขนาด 90 กิโลนะครับ เรามาดูวิธีการประกอบกันนะครับ ว่าจะประกอบแบบไหนนะครับ ขั้นแรกนะครับ ตอนที่เราถอดออกมา แบบนี้นะครับ จะมีกิ๊บ มาแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ให้เราถอดนะครับกางออกมานะครับ กางแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีล้อของล้อนะครับ ออกมาอย่างนี้ การถอดก็ใส่ก็ไม่ยากนะครับ จะมีกิ๊บตรงนี้นะครับ ให้บิดให้ตรงแล้วก็ดึงกิ๊บออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ดึงออกมานะครับ เราก็สามารถใส่ล้อเข้าไปได้เลยนะครับ ทั้งสองด้าน จากนั้นเราก็ใส่กิ๊บคืนลงไปนะครับ เวลาใส่นี้ใส่แบบนี้นะครับ ปั๊บ เราก็บิด ทีละข้างนะครับ บิดขึ้นนะ ขึ้น อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับใส่ลงไป เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเวลาเราจะยืดความยาวก็กดตรงนี้เข้าหาตัวนะครับ ก็ดึงขึ้นมานะครับ ให้มันดังแก๊กนะครับ สามารถพร้อมใช้งานนะครับ เวลาเก็บก็ กดเข้าหาตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดลงไปนะครับ แล้วก็พับ เก็บ เรียบร้อยครับ